กะเพราแดง ก้านเขาก็จะแดงๆ จริงๆถ้าเป็นแบบ กะเพราแดงแท้ๆนะ ใบก็จะแดงด้วย เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเอาไปหว่านๆโรยไว้ที่ไหนก็ได้ หอมดี กลิ่นเขาจะหอมฉุน คือใส่ไม่กี่ใบก็หอมแล้ว ตัดกิ่งปักชำก็ได้ เด็ดยอดไปปักชำก็ติดง่าย หามาปลูกกันนะจ๊ะ เนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้ไปโรยๆหว่านๆหน้าฝนนี้ ไปโรยๆหว่านๆไว้ ลงดิน เดี๋ยวเราก็จะได้มี กะเพราแดงอีกเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม ถ้าอยากจะทำให้ เขาแตกกิ่งเยอะๆให้โน้มกิ่ง เนี่ยโน้มกิ่งอะ โน้มกิ่งมาเดี๋ยวเขาจะแตกอีกเยอะเลย การโน้มกิ่ง กะเพรา เขาจะแตกออกมาเพียบเลย เนี่ยเดี๋ยวรอให้แก่ๆหน่อยก็รูดเลย ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย แค่นี้นะ